ทองแดง อาบน้ำบ่สูอ่ะ นี่ไหนก็อาบน้ำให้
สวัสดีแฟนๆหน่อยสิแม่
สวัสดีจ้า เบิ่งนึ่งข้าวอีกแล้วค่ะ พี่น้องนึ่งแบบนี้เด้อ มันค่อยหอม เนี่ย นึ่งแบบเนี่ย ข้าวนี่หอม กินธรรมชาติ เพราะว่าบ่มีแก๊ส <laughs> แก๊สบ่ทันซื้อ อ่ะ ฟื้นมาอีกก่อน
คนเฝ้า
มา มาเด้อเจ้าขวัญเอ๋ย ว่ามาเด้อเจ้าขวัญเอ๋ย น้องขวัญเอ๋ยมาสู่ทิ้ง เที่ยวทอดทิ้ง
หนูแดงมานี่เร็ว หนูแดงมานี่เร็ว โอ้ย ตุนตุน อ่ะ ทองสุกมานี่เร็ว เดี๋ยวให้น้อง เท้ามานี่ เท้า เท้ามานี่เร็วๆ เท้ามานี่ลูกมา เฮ้ย อย่าเห็ดน้อง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวฟืนมาจากแสบไปที่เนี่ย
หัวหน้า
ทุน
กองฟางกลางทุ่งนาจีกระต่าย อยู่มองพักใจชาย โอ้ย ไป เฮาไปเฮ็ดคลิปให้คนเบิ่งไป ไป ไป ไปบ่เฮา เฮ็ดคลิปให้คนเบิ่งบ่เฮา หึ
เอามาลาท่านผู้ชม มาลาท่านผู้ชม
มดแดง
มาลาท่านผู้ชม
บ๊ายบาย
นึ่งข้าวต่อกันเด้อครับ
จ้า มดแดงก็ขึ้นกอง